คือเมื่อกี้นี้เราก็ ยืนยัน ข้อมูลที่จะรับเงิน Facebook อะนะ ที่เขาให้ยืนยันนะ คือ ตอนแรกอะเรายืนยันไปแค่ เซลฟี่อย่างเดียวนะ แต่ว่าคือพอเราถ่ายเซลฟี่ไปอย่างเดียวอะ ปรากฏว่า เขาก็ยังมีแจ้งเตือนอยู่อย่างนั้นแหละว่าเหมือนเป็นเครื่องหมายตกใจแล้วสีแดงอะนะ แล้วก็ คือ ก็แจ้งเตือนอะให้เรากดเข้าไปยืนยันอยู่อย่างนั้นนะ ซึ่งตอนแรกอะเราเข้าใจว่าเขาใช้คำว่าเลือกอะนะ เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งใช่ไหม หรือไม่ก็เราใช้คำว่าหรือเราก็คิดว่าเอ๊ะ คิดว่าหรือว่าทำแค่อันเดียวก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบอะ เราก็เลยลองส่ง ถ่ายบัตรประชาชนไปนะ แล้วก็ให้มันชัดเจนอ่านแล้วมันต้องชัดนะ ทุกตัวอักษรเลยนะ โดยเฉพาะชื่อแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนนะ แล้วก็ ที่อยู่ วันเดือนปีหมดอายุเลย ตัวอักษรทุกอย่างมันต้องชัด เราก็หามุมที่ว่ามันไม่สะท้อนแสงนะ มันชัดนะ เราก็ถ่ายไป เราก็กดถ่ายหลายครั้งอะแหละพอมันไม่ชัดเราก็ถ่าย คือ ทุกตัวอักษรมันต้องชัด พอเรากดส่งไปเสร็จนะ แล้วเราก็เลยส่ง statement ไปอีก เพราะว่าวันนี้คือทางแบงก์อะ แบงก์ม่วงอะ คือแบงก์ม่วงอะ เขาจะไม่ให้หน้า book bank เป็นภาษาอังกฤษนะ ถึงแม้ว่าจะไปขอที่สาขา เราโทรไปถาม call center แล้ว หน้า book bank ก็ยังเป็นภาษาไทย แต่ตอนแรกเราว่าจะส่งหน้า book bank ไปเขาให้ส่งสองหน้าไปนะ ตอนแรกเราว่าจะส่งหน้า book bank กับ statement ข้างใน ปรากฏว่า ของแบงก์ไทยพาณิชย์น่ะ หน้า book bank อ่ะมันไม่ให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่แบงก์ของอะไรอ่ะ กรุงไทยมีเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ของกรุงเทพนี้เรารู้สึกว่าจะมีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วปรากฏว่า เราโทรไปถาม call center แล้วถึงแม้ว่าเราจะไปขอที่ธนาคารอะที่สาขา เขาก็ไม่มีให้เป็นภาษาอังกฤษ เขาก็ออกมาแบบให้เหมือนกับหน้า book bank ของเราเลย อันนี้เป็นบัญชีที่เราเปิดที่สาขานะ พอเราไปดูหน้า book bank มันก็มีแต่ภาษาไทย มันไม่มีเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นหน้า book bank มันก็ไม่มีเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ไปอ่านอีกทีนึงอ่ะ อ่านที่ Facebook เขาให้ส่งไปอ่ะ เขาเขียนว่าใบแจ้งยอด ยอดเงินนะเขาไม่ได้เขียนว่าเป็นหน้า book bank นะเขาเขียนแค่ใบแจ้งยอด เพราะฉะนั้นน่ะเราคิดว่า เอ้ยเขาคงจะหมายถึง statement ข้างในมั้ง เราก็เลยขอมาแค่เดือนเดียวนะ เดือนเดียวมันก็จะเป็นแบบเดือนพฤษภาคมนะ ถึงมิถุนายนอย่างเงี้ย มันก็จะมีสองหน้านะสองหน้ามาให้นะ ก็พอดีกับที่เขาให้เราถ่ายสองหน้าไปแหละ แล้วไอ้ตรงนั้นนะมันก็มียอดเงินของ Meta ของ Facebook ที่เข้ามาพอดีเลย มันก็เขียนว่า Meta นะ เราก็ส่งไปแล้ว แล้วพอส่งไปเราทำครบทุก3ขั้นตอนแล้วนะ เขาถึงปุ่มเรียบร้อยข้างล่างอ่ะ มันจะมีปุ่มเสร็จสิ้นปุ่มเรียบร้อยข้างล่างนะ มันถึงจะขึ้นเป็นสีฟ้านะ ให้เรากดเข้าไปได้ เพราะตอนแรกเราทำแค่ขั้นตอนเดียวแค่เซลฟี่อ่ะ ไอ้ปุ่มที่เรียบร้อยข้างล่างสุดอ่ะ มันยังไม่กดมันยังไม่ขึ้นเป็นสีฟ้าเลย ที่จะให้เรากดเข้าไปต่อกดเข้าไปเพื่อขั้นตอนต่อไปอ่ะ มันยังไม่ขึ้นเลย พอเราทำ3ขั้นตอนส่งไปครบทุกอย่างปุ๊บ ปุ่มสีฟ้ามันก็ขึ้นมาไอ้ปุ่มที่ชื่อที่เรียกปุ่มคำว่าเรียบร้อยนะ ก็ขึ้นมาแล้วก็เลยกดเข้าไป แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยกำลังตรวจสอบเอกสารของคุณอยู่ รอถึง 2-3 วันนะ เขาถึงจะแจ้งมาให้ทราบว่าผลเป็นยังไง คือแล้วเราก็เลยเราเลยเปิดเข้าไปดูใหม่ เปิดเข้าไปดูใหม่ตรงยอดเงินนะที่จะได้รับนะ ปกติเราเปิดเข้าไปอ่ะเขาจะแจ้งเป็นเครื่องหมายตกใจสีแดงอ่ะ ให้เรายืนยันตัวตนโดยส่งเอกสารไปนะเขาจะแจ้งไปอย่างนี้เลย แต่พอเรากดเข้าไปอีกทีนึง เราทำทุกขั้นตอนแล้ว พอเรากดเข้าไปอีกทีนึงเขาก็บอกว่าเรากำลังตรวจสอบข้อมูลของคุณอยู่ เราแล้วมันก็ไม่มีให้กดเข้าไปทำอะไรแล้วนะ เพราะเราทำครบทุกขั้นตอนแล้ว เพราะฉะนั้นเราคิดว่าควรจะทำยืนยันให้ครบทุกขั้นตอนอะความคิดเรานะ เพราะว่ามีคนหนึ่งที่เขาทำทุกขั้นตอนแล้วอะ แล้วเขาก็ได้เขาก็เรียบร้อยนะ คือก็สามารถแบบว่ารับเงินได้ปกติ แล้วก็มีอีกคนนึงเขาก็บอกว่าเขามีอีกคนนึงที่เราไปอ่านนะเขาก็บอกว่าเขาทำหลายขั้นตอนอะคือขั้นตอนแรกก็ไม่ผ่านอะนะเซลฟี่แล้วก็ส่งบัตรประชาชนก็ยังไม่ได้เลย แล้วพอเขามาทำอันเนี้ย statement เขาก็ถึงได้ เราคิดว่ามันไม่ใช่ว่าทำ statement แล้วถึงได้หรอก เพียงแต่ว่าก่อนหน้าน่ะเขาทำไปแล้วไงเซลฟี่ไปแล้วส่งบัตรประชาชนไปแล้วไง แล้วเขามาทำอันที่3พอมันครบมันก็ถึงได้ไง เราคิดว่าเขาคงให้ครบแหละ ทุกขั้นตอนแหละ คือเวลาจะยืนยันอะไรไปอ่ะ ส่งเอกสารอะไรไปเนี่ย เราควรจะต้องทำให้ครบอ่ะ ทำให้ครบถึงขั้นที่แบบว่าไอ้ปุ่มเรียบร้อยเนี่ยมันขึ้นมา ไม่ว่าจะส่งเอกสารอะไรให้ Facebook ยืนยันตัวตนอะไร ต่างๆ เนี่ย มันก็ต้องทำให้สิ้นสุดอะทำให้สุด สุดถึงขั้นตอนที่เขาแบบว่า ที่เขาบอกว่า เรียบร้อยแล้วนะกำลังตรวจสอบนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าปุ่มนั้นนะมันยังมีให้เราทำอยู่อะ อันนี้คือเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่มีให้เราทำอะไรแล้ว แค่รอคำตอบอย่างเดียว รอให้เขาตรวจสอบอย่างเดียว เพราะว่าเวลาทำอะไรคือส่งอะไรไปให้ Facebook ก็แล้วแต่เนี่ย ควรจะทำให้ถึงที่สุดอะให้ครบอะแล้วก็ให้เขาแล้วก็กดไอ้ปุ่ม มันจะมีปุ่มเรียบร้อยขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านะปุ๊บจนถึงขั้นที่ว่าให้มันปุ่มนี้มันขึ้นมา แล้วเราก็กด กดคือกดเข้าไปทำเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นตอนสุดท้ายอะให้เสร็จสิ้นเลยอะแล้วจนกว่าเขาจะแจ้งมาว่า เอ้ย เราได้รับเอกสารของคุณแล้วนะกำลังตรวจสอบอยู่ อย่างเงี้ย อันนี้คือถึงจะแบบว่าทำแบบว่าครบสมบูรณ์แบบอะนะ คือไม่ควรจะทำค้างอะเพราะฉะนั้นไอ้ยืนยันตัวตนอะเราคิดว่าควรทำให้ครบเลย ส่งไปให้ครบ แต่ว่าก่อนที่จะส่งไปเนี่ยคือต้องศึกษาข้อมูลเตรียมพร้อมเลยนะ ไม่ใช่ว่าส่งไปแบบว่าสุ่มๆนะ อย่างเซลฟี่เนี่ยก็ต้องแบบว่า ทำหน้าอะไรเนี่ย แต่งหน้าแต่งอะไรเนี่ย ให้เหมือน บัตรประชาชนอะ ทำทรงผมทำอะไรให้เหมือนบัตรประชาชนให้เหมือนแบบให้เหมือนเราในโปรไฟล์หรืออะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนรูปโปรไฟล์ก็ได้ อะไรรูปโปรไฟล์เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเหมือนหน้าเราปัจจุบันนะเราก็ไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เราแล้วที่เป็นโปรไฟล์เราที่แนะนำไม่ได้นะ คือทุกอย่างเซลฟี่เนี่ยมันต้องเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในสถานที่ที่เราเอ้ยเราถ่ายคลิปบ่อยๆอะไรเงี้ย วันนี้เราก็เพิ่งไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์มานะ แล้วเราก็ทำทรงผมแบบนี้แหละถ่ายตรงนี้แหละมุมนี้ แล้วเราเวลาเราเซลฟี่เราก็ถ่ายมุมนี้ แล้วก็ทำทรงผมเหมือนกับรูปโปรไฟล์เรานะ เซลฟี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็ อันที่สองก็คือว่า รูปบัตรประชาชนก็ต้องหามุมให้มันไม่สะท้อนแสงอะ่ะ แล้วก็เห็นทุกตัวอักษรเลยทั้งอะไรอะ่ะ ทั้งเลขที่บัตรประชาชนทั้งชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทย ให้มันแบบไม่มีสะท้อนแสงให้มันชัดทุกตัวอักษรเลย แล้วก็วันเดือนปีหมดอายุ แล้วก็ที่อยู่อะไรเนี่ยมันต้องชัดเลย อันนี้เราก็ดูเราถ่ายเป็นสิบสิบครั้งเลยนะ เมื่อกี้พอมันถ่ายแล้วมันรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นเงาสะท้อนมันเห็นไม่ชัดเราก็เลื่อนมุมใหม่มาถ่ายให้มันถ่ายจนมันชัดอะแล้วมันไม่มีสะท้อนนะบัตรประชาชนมันชอบสะท้อนใช่ไหมเราก็หามุมจนมันเราก็เฮ้ยถ้ามันยังสะท้อนอยู่ยังเห็นไม่ชัดอยู่นะเราก็กดถ่ายใหม่กดถ่ายใหม่อย่าเพิ่งส่ง โอเคเราก็ดูแล้วว่าให้มันชัด เราก็ยังไม่ส่ง พอมันชัดเราถึงส่ง แล้วพอครั้งที่3ไอ้ statement เราก็ คือตอนแรกอะของแบงค์ไทยพาณิชย์อะมันส่งมาถ้าเราขอผ่านแอปอะ มันส่งมาแต่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษไม่มีเลย แล้วเราก็เลยไปขอโทรขอ call center นะ เสียค่าธรรมเนียม100มันก็เขาก็ส่งมาที่ แป๊บเดียวอะ่ะเขาก็ส่งมาช่วงบ่ายๆนะเราขอตอนเช้า ส่งมาช่วงบ่ายๆตอนบ่าย 3นะ ส่งมา คือเป็น statement แล้วก็ครบทุกอย่างเลย ทั้งแบบว่าโลโก้ของธนาคารนะ แล้วก็ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เลยนะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษแหละ แล้วก็ที่อยู่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็วันที่อะไรก็เรียบร้อยนะทุกอย่าง วันที่นี่มันต้องเป็นวันที่ปัจจุบันนะ วันที่แบบที่มันเป็นล่าสุดอะอัปเดตล่าสุดนะ แต่ว่ามันมีข้อไอ้นี้ตรงที่ว่าที่อยู่เราอะที่เราแจ้งกับทาง Facebook อะมันดันเป็นที่อยู่ 10230 รหัสไปรษณีย์อะแต่ของที่เราแจ้งกับธนาคารไว้อะมันจะเป็น 10240 ซึ่ง เวลาเรามันจะก้ำกึ่งกันอะ เราไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงนี้มันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าไอ้รหัสไปรษณีย์เนี่ย เพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องไปเปลี่ยนที่สาขาไง ไปเปลี่ยนที่อยู่ไง เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ยส่งตรงนี้ไปแล้วเขาจะเช็คไปถึงว่าเฮ้ยรหัสไปรษณีย์หรือเปล่าว่ามันไม่ตรงกันหรือเปล่า หรือว่าแต่ว่าเวลาเราไปอ่านข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเขาแค่แจ้งว่าชื่อมันต้องตรงนะ แล้วก็เขาจะดูชื่อ แล้วเขาจะดูเลขที่บัตร แล้วเขาก็จะดูโลโก้ธนาคาร เลขที่บัญชีนะ ดูชื่อเรา ว่าตรงไหมที่เราแจ้งไปแล้วก็ เลขที่บัญชีธนาคารก็ต้องตรง แล้วก็โลโก้ธนาคาร ชื่อธนาคารมันก็ต้องตรงด้วยเขาแจ้งว่ามันจะมี3ส่วนนี้ที่เขาจะดูนะ เพราะฉะนั้น ที่อยู่นี่เขาก็ เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้เน้นมากนะเขาก็ไม่ได้เน้นมากเขาแค่กำหนดแค่3อย่างนะ แต่ว่า เวลาธนาคารส่ง statement มาเนี่ย ก็ไอ้นี่ละ เขาก็ให้ที่อยู่มาเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ แล้วเราก็ต้องไปแปลงไฟล์อะไรโอ้โห เราก็ต้องแบบกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่อง ดาวน์โหลดลงเครื่องเสร็จ เราก็ต้องไปเข้าไปใน อะไรอะ PDF Candy อะนะ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นรูปภาพนะ แล้วเราก็ถึงก็ดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่อง พอดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องเสร็จ พอเขาแปลงเป็นรูปภาพเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่อง มันก็อยู่ในเครื่องแล้ว พออยู่ในเครื่องเป็นไฟล์แบบรูปภาพนะ แล้วเราถึงจะกดส่ง Facebook ได้ มันต้องเป็นไปแปลงอะไปแปลงเป็นไฟล์รูปภาพก่อนนะ เป็น JPG นะ แล้วก็มันก็ ถึงจะส่ง Facebook ได้ เพราะว่าถ้าเป็นไฟล์ที่มาจาก เมลอะมันยังส่งไม่ได้ไง มันต้องเป็นแปลง ก็คือเข้าไปใน PDF Candy อะนะ ที่เราเคยทำคลิปไว้อะเข้าไปในเว็บไซต์นั้นอะมันก็จะแปลงฟรี คือชั่วโมงหนึ่งแปลงได้3ครั้งดาว อัปโหลดเป็นรูปภาพได้3ครั้งต่อชั่วโมง ถ้าเกินกว่านี้ก็จะต้องเสีย สมัครเป็นรายเดือนนะเราก็พยายามทำให้เสร็จสิ้นภายใน3ครั้งให้มันเสร็จไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ทำทีเดียวแหละ แล้วมันก็ลงเครื่องมาเลยนะ แล้วเรากดดาวน์โหลดลงเครื่องแล้ว พอมันลงเครื่องเสร็จเราก็ไปอัปโหลดให้ส่งไปที่ Facebook ก็มันมี2อันแหละ ส่งทั้งครบทั้ง2หน้าเลย คือหน้าแรกแล้วก็หน้าสุดท้ายที่มันเป็นล่าสุดอะนะ วันที่ล่าสุดที่ว่ามันมีรายการเดินบัญชีล่าสุดอะเราก็ส่งไปให้เขา เพราะว่า คือมันต้องส่งหน้าสุดท้ายด้วย เพราะว่า มันจะได้รู้ว่า เอ้ย บัญชีของเรามันอัปเดตมีการอัปเดตอยู่หรือเปล่า ล่าสุด หรือเปล่า เพราะบางทีไปเอาหน้าแบบโหนานๆเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แล้ว มันต้องเอาที่อัปเดตล่าสุดว่าบัญชีธนาคารเราอะยังเคลื่อนไหวแบบว่า อันเนี้ยล่าสุดอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว เขาก็แจ้งมาว่ากำลังตรวจสอบอยู่ ก็ไม่รู้เป็นไงนะ 2-3 วันถึงจะรู้นะ แล้วก็ถ้าได้แล้วเขาก็จะแจ้งมาบอก และไอ้ตรงนั้นก็จะหายไป คือเราไปดูคลิปคนหนึ่งอะพอถ้าเขาผ่านแล้วนะ ไอ้ตรงที่เขาบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ก็จะหายไป มันก็จะเป็นหน้าปกติเหมือนที่เคยเข้าไปดูแหละ ก็จะสามารถได้รับเงินปกติ ของเราเนี่ยก็คือว่าต้องรอแบบว่า คือเขาแจ้งมาก่อนที่จะขึ้นชำระนะ เพราะว่าถ้าเราทำช้ากว่านี้ กว่า คือเราคิดว่าควรจะทำให้เสร็จภายใน3ขั้นตอนเลยทีเดียวทำให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าถ้ามันช้าเกินไปอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอปลายเดือนเขาจะขึ้นชำระเงินแล้วไง ถ้ามันช้ากว่าที่เขาขึ้นชำระเงินอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องไปได้ข้ามเดือนนู้นเลยอ่ะ ข้ามไปเดือนหน้า เพราะมีคนหนึ่งที่เขาทำช้าเกินไปนะ เขาก็ ไปได้ข้ามเดือนเลย เดือนนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ของเราทำก่อนแล้วอะถ้าเขาผ่านแล้วเดือนนี้เขาก็ขึ้นชำระทันไง เราก็ได้รับเงินเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ คิดว่าให้เขาแบบว่า แต่ 2-3 วันเนี่ยภายในสัปดาห์นี้ก็คงรู้แล้วแหละ แต่ถ้าอะไรเอกสารอะไรยังไม่ครบอะ คือยังไม่ถูกต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาให้เรา ให้ส่งไปใหม่ ส่งไปจนกว่าเราจะผ่านนะ